สวัสดีครับเพื่อนๆและคุณผู้ชม วันนี้ผมมีเทคนิคการวัดทรานซิสเตอร์แบบง่ายๆ มาฝากท่านผู้ชมครับ ด้วยมิเตอร์ดิจิตอลแบบ ราคาไม่แพงหรือราคาถูกนั่นเอง ส่วนมิเตอร์เข็มหรือว่ามิเตอร์แบบราคาแพง บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนมิเตอร์ราคาถูกครับ มีเทคนิคยังไงบ้างเดี๋ยวตามมาดูครับ ทรานซิสเตอร์ก็จะมีทั้งหมด 3 ขาท่านผู้ชม ซึ่งตำแหน่งขาก็จะมี เรียกตาม ตำแหน่ง ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ขาที่ 1 อาจจะเป็นขา B ขา 2 ขา C ขา 3 หรือขา E หรือขาไหนก็ได้ครับ ทั้งหมด 3 ขา ซึ่ง บางครั้งนะครับ เราก็จะเรียกตัวย่อว่า TR จะไม่พูดว่าทรานซิสเตอร์ ตัวย่อ TR หรือถ้าในวงจรนะครับท่านผู้ชมก็จะมีคำว่า Q Q1 Q2 Q3 ก็หมายถึงว่าทรานซิสเตอร์ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3นั่นเอง หลักการทำงานของทรานซิสเตอร์ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ชนิด ให้ท่านผู้ชมสังเกตดูที่ตำแหน่งลูกศรนะครับ เหมือนไดโอดตำแหน่งนี้จะเหมือนไดโอดมาก ทิศทางการก็คือทิศทางการไหลของกระแสนั่นเอง ถ้าหากว่าหัวลูกศรชี้ออกนะครับท่านผู้ชม ลักษณะชี้ออกอย่างเงี้ย ชนิดนี้เราก็จะเรียกว่าชนิด NPN ครับ ชนิดนี้นะครับ NPN NPN ส่วนหัวลูกศรเข้าครับ อย่างตัวอย่างตัวเนี้ย ชนิดนี้เราก็จะเรียกชนิดนี้ว่า หัวลูกศรเข้าเป็นชนิด PNP ครับ PNP ซึ่งหลักการทำงานก็จะเหมือนกัน เพียงแต่ว่าการไหลของทิศทางการไหลของกระแสนั่นเอง หากเราต้องการที่จะทราบชนิด หรือทราบตำแหน่งขาเราก็ต้องมาทำการวัด ซึ่งหลักการวัดก็ง่ายมาก ผมจะไม่อธิบาย ไปหลักการนะครับท่านผู้ชม เพื่อที่ว่าท่านผู้ชมจะได้เอาหลักการการวัดเนี่ยไปใช้งานได้เลย วิธีวัด โดยใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลหรือแบบตัวเลขครับท่านผู้ชม ซึ่งตัวนี้ก็จะมีราคา หลักร้อยครับ หรือว่า100 กว่าบาท ก็สามารถซื้อหามาใช้ได้ หลักการทำงานของ TR นะครับท่านผู้ชม หากเป็น มิเตอร์แบบดิจิตอลหรือแบบตัวเลข ไฟจะตามสีนะท่านผู้ชม สีแดงก็หมายถึงไฟบวก สีดำก็หมายถึงไฟลบ ให้ท่านผู้ชมสังเกตดูชนิด หรือหัวลูกศรครับ ถ้าหัวลูกศรชี้ออกอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นชนิด NPN ซึ่งขา B ต้องการไฟบวกในการ bias หรือการ trig นั่นเอง เราก็จะสามารถที่ว่าไฟบวกจากขา B ครับ การแสดงผล ไฟลบจับที่ขา E เครื่องก็จะแสดงสถานะในการวัดขึ้นมาได้ และไฟลบจับที่ขา C มิเตอร์ก็จะแสดงสถานะในการวัดได้ หากเราสลับสายครับ เอาสายไฟลบมาจับที่ขาบวก ซึ่งเป็นชนิด NPN จับที่ขา C และขา E ก็จะไม่แสดงสถานะหรือว่าไม่สามารถที่จะวัดได้ อันนี้คือหลักการวัดทรานซิสเตอร์แบบ NPN ส่วนอีกชนิดครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นชนิด PNP ซึ่งการวัดก็เหมือนลักษณะ ชนิด NPN ครับ เพียงแต่ว่าขา B ต้องใช้ไฟลบในการ trig หรือในการ bias เราจับขา B ด้วยไฟลบนะครับท่านผู้ชม มิเตอร์สีแดงจับที่ขา E มิเตอร์ก็จะแสดงสถานะขึ้นมาได้ และจับที่ขา C มิเตอร์ก็จะแสดงสถานะขึ้นมาได้ทีนี้หากเราสลับสายครับ โดยใช้ไฟบวก trig ไปที่ขา B หรือ bias ที่ขา B ตำแหน่งขาสองขานี้ก็จะไม่แสดงสถานะ หรือว่าไม่สามารถที่จะวัดแสดงผลได้หลักการทำงานก็จะประมาณนี้ เราจะรู้ได้ไงว่า ไหนขา B ขา C ขา E เพียงแค่เราวัดด้วยมิเตอร์แบบ ดิจิตอลราคาถูกครับ เราก็สามารถที่จะทราบชนิดได้เลย และทราบตำแหน่งขาได้ ง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดู ของจริงครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัด ทรานซิสเตอร์เป็นตัวอย่างให้ดูท่านผู้ชม เราจะเลือกเอาตัวใหญ่ก่อนแล้วกันเพราะจับง่ายวัดง่าย โดยเราไม่ต้องทราบเบอร์นะครับตอนนี้ ถ้าหากว่าเราทราบเบอร์บางทีเราก็อาจจะรู้ตำแหน่งเลยว่า ขาไหนเป็นขาไหนหรือเป็นชนิดไหนผมจะปิดเบอร์ไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาตัวใหญ่ก่อนครับ สองตัวนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนะครับ ตั้ง range มิเตอร์ไปที่ไดโอดเลย หรือจะไปที่วัดโอห์มก็ได้ท่านผู้ชม เราควรตั้งไปที่ พันโอห์มครับ ในนี้ไม่มี1,000โอห์มก็จะมีอยู่ 2K หรือ 2,000 โอห์มเองก็สามารถที่วัดจุดนี้ได้ ส่วนจุดนี้ 200 โอห์มก็ต่ำไปท่านผู้ชม เราจะอยู่ช่วง range 1,000 โอห์มครับ แต่1,000 โอห์มเราไม่มีเราก็ใช้ 2,000 โอห์มแทน โดยที่ 2K นี่เอง บิดไปนี้ เดี๋ยวผมจะวัดไปที่ตำแหน่งไดโอดหรือเสียงร้อง ก่อน ตอนนี้เครื่องเปิดมาแล้วครับท่านผู้ชม อยู่ที่ตำแหน่งไดโอดหรือวัดช็อตนี่เอง เพราะมิเตอร์ราคาถูก ง่ายเดี๋ยวผมจะตั้งค่านิดนึง ให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆ ทีนี้ เราอยากรู้ว่า ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นชนิดอะไรและตำแหน่งขา ขาไหนบ้างเป็นขา B ขาไหนบ้างเป็นขา C และขา E ไม่ชัดครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ทีนี้ เราไม่ต้องสนใจนะครับ ว่ามิเตอร์เราจะจับไหนก่อน ถ้าหากว่าเราจับสีแดงก่อนก็ได้ จิ้มไปเลยครับท่านผู้ชม ขาที่หนึ่งก่อนนะครับ เราไม่ทราบชนิดและขา จิ้มไปเลยสังเกตที่มิเตอร์นะครับไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมขยับขาก็ ขึ้นหนึ่งครั้ง เมื่อกี้นะครับเราวัดขานี้ไม่ขึ้นขานี้ขึ้น ให้เราทำการย้ายมิเตอร์ครับ แต่ขานี้ดู ขึ้นไหมครับขึ้น ขานี้ขึ้นไหมครับขึ้น ถ้าเป็นแบบดิจิตอล ไฟลบจะตรงตามสีครับท่านผู้ชม นี้ ขา B ครับท่านผู้ชม แต่อีกขาหนึ่งก็ขึ้นท่านจำสังเกตครับตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่ครับ375เดี๋ยวผมเขียนก่อน375 375 1 2 3 3ขานะท่านผู้ชม3ขา ขานี้ขึ้น375นี่ขา B เราทราบชนิดละ B และอีกขานึงครับ มาวัดที่ขา 3 1 2 3แล้วขา3ขึ้นเท่าไหร่ครับ378ขานี้นะครับขึ้น378ให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ตัวนี้ความต้านทานอยู่ที่378ขานี้ความต้านทานอยู่ที่375ขาไหนที่มีความต้านทานสูง สูงหมายถึงว่าค่ามากกว่าท่านผู้ชมขานั้นจะเป็นขา E ครับท่านผู้ชม ตอนนี้สองขาไหนเป็นขาที่มีความต้านทานมากกว่าครับ ก็จะมีขาที่1ขาที่2ขาที่3 1 2 3เนี่ย ขานี้มีค่าความต้านทานอยู่ที่375 78ขาไหนที่มีความต้านทานมากกว่าขานั้นจะเป็นขา E ผมให้ขานี้เป็นขา E ครับท่านผู้ชม ส่วนขาไหนที่มีความต้านทานต่ำกว่า ตัวนี้ได้375ขานี้ก็จะเป็นขา C เราก็จะทราบชนิดแล้วว่า ตัวเนี้ยเป็นชนิด PNP และตำแหน่งขาก็คือขากลางเป็นขา C ขาริมฝั่งนี้ก็จะเป็นขา E เราก็จะมาดูเบอร์ครับท่านผู้ชม พอถ้ารู้เบอร์ปุ๊บเราก็จะสามารถทราบชนิดได้เหมือนกัน A1943 นี่เองท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็น TR ภาคขยาย output ทีนี้ เราก็จะมาดูอีกตัวหนึ่ง เราไม่ต้องเลือกสายครับท่านผู้ชม ตอนนี้ตั้งไปที่วัดเสียง จับเลยครับ เมื่อกี้ตัวแรกเราใช้มิเตอร์สีที่จับลองฝั่งนี้มั่งลองตัวนี้มั่งจับ ครับท่านผู้ชมสีดำจับ วัดครับ ไม่ขึ้น วัดครับขึ้นนะครับท่านผู้ชม ขึ้น จับไม่ขึ้นขึ้นเราก็ลองย้ายสาย นี่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม เราก็จะรู้ตำแหน่งขาแล้วนี่คือขา B ขา B ครับ เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม สองขาเนี่ย เหมือนเดิมครับเราก็จะมาดูว่า ขาไหนเป็นขา E ขาไหนเป็นขา C มิเตอร์จิ้มครับท่านผู้ชมตอนนี้ขากลางครับขึ้นค่าความต้านทานอยู่ที่380ขากลางนะครับ380ขาที่เหลือครับ382 382 382ขาไหนที่มีความต้านทานมากกว่าขานั้นจะเป็นขา E ครับ380 382ขานี้ก็จะเป็นขา E ส่วนความต้านทานน้อยกว่าก็จะเป็นขา C ขา B ขาเบส ขา C ขา collector ขา E ขา emitter หรือตัวย่อก็คือขา B ขา C ขา E ทีนี้เราก็ทราบตำแหน่งขาเพราะว่าอะไรครับว่ามิเตอร์สีแดงเราจะไปที่ขา B หรือขาเบส ก็จะเป็นชนิด NPN เพราะเราใช้ไฟบวกจับที่ขา B ส่วนขาที่เหลือความต้านทานน้อยกว่าก็จะเป็นขา C ความต้านทานมากกว่าก็จะเป็นขา B ขา E เห็นไหมครับท่านผู้ชมก็สามารถวัดได้ง่ายๆ และเทคนิค ในการวัดครั้งนี้ก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ในการวัดทรานซิสเตอร์ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทรานซิสเตอร์พวกภาคขยาย ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ก็ กำลังขยายก็มากขึ้นหรือว่าทนความร้อนทนแอมป์ได้มากขึ้นส่วนตัวเล็กก็จะลดหลั่นกันตามลงมาท่านผู้ชม ตัวเล็กก็จะ ทนกระแสได้น้อยลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งชนิดจิ๋วๆครับท่านผู้ชมอย่างประเภทประมาณนี้ ตัวนี้เป็นทำงานเป็นเกี่ยวพวก เป็นพวกไดพวกอะไรที่ว่าขยายสัญญาณต่างๆเล็กๆซึ่งการวัดก็เหมือนกันท่านผู้ชมเราจะมาดูตัวอย่างตัวเล็กหน่อย เดี๋ยวทางขานิดนึง ขามันเล็กมาก เวลาวัดนะครับท่านผู้ชม เราไม่ไปแตะที่ไม่เอามือไปแตะที่ขาพวก สายมิเตอร์หรือว่าสายขาพวกนี้ครับเพราะจะทำให้การวัดผิดเพี้ยนได้ เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมจับเลยหนึ่งขาก่อน หรือว่าเราจับขานี้ก่อนก็ได้ เราจับขานี้นะครับ สายสีแดงครับจับที่ขา ขานี้ไว้ส่วนสีดำวัดขาที่เหลือแล้วมันขึ้นเราก็ทราบชนิดแล้วว่า ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นชนิด NPN เพราะใช้ไฟบวกในการ bias เราเขียนก่อนครับขา B ไปบวกขา B เป็นชนิด สีแดงก็ N P N ส่วนขาที่เหลือเราก็มาทำเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม จิ้มเลยครับ507 507จดไปก่อน ขากลางครับ507ขาริม511ขาริม511ขาไหนก็ตามครับ ที่ความต้านทานขึ้นมากกว่า2ขานี้ก็จะมีขาริมเนี่ยท่านผู้ชมขึ้นมากกว่า ก็จะเป็นขา emitter หรือขา E นั่นเอง ส่วนความต้านทานที่ต่ำกว่า ก็จะต้องเป็นขา C หรือขา collector เห็นไหมครับท่านผู้ชมวัดไม่ยากวิธีวัดหาขาและหาชนิด ผมจะมีตัวอย่างอีกตัวอย่างนึงครับท่านผู้ชม จับเลยครับท่านผู้ชม สายไหนก็ได้สีไหนก็ได้จับไปก่อนขาริมเพื่อความง่าย ขาที่2ครับ ขึ้นไหมไม่ขึ้น ขาที่3ขึ้นไหมครับไม่ขึ้น ทีนี้ ถ้ากรณีอย่างนี้ไม่ขึ้นแล้วก็สีแดงมาจับแทน ไม่ยากครับ จับขาเดิมไหมครับท่านผู้ชม ขึ้นไหมครับขึ้น ขาเหลือขึ้นไหมครับขึ้น เราก็มาดู ความต้านทานครับว่าขึ้นเท่าไหร่ขากลางขึ้นที่442ขาริมขึ้น441จำไว้นะครับท่านผู้ชม ขากลาง442ขาริม441ขาริมฝั่งซ้ายมือก็เป็นขา B แถมมิเตอร์จับเป็นสีแดงก็เป็นชนิด N P N ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เสียท่านผู้ชม ทำไมถึงรู้ว่าเสียผมจะให้วัด ของใหม่ครับท่านผู้ชม 44370ส่วนตัวนี้ก็ 44370ครับตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่าเสีย ดูตัวใหม่ครับท่านผู้ชม ขา1ขา2ขา3ถ้าดูตามหลักการแล้วตัวนี้ก็เป็นชนิด NPN ขานี้ความต้านทานเป็นไงครับ มากกว่า ขานี้ก็ต้องเป็นขา E ขานี้ความต้านทานน้อยกว่าก็ต้องเป็นขา C ทีนี้เรามาดูตัว อีกตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้เป็นตัว D นะท่านผู้ชม พอเรารู้ขาแล้วก็รู้ตำแหน่งแล้วท่านผู้ชม ต้องไฟบวกแน่นอน จับนะครับ วัดครับ ขากลางความต้านทานขึ้นอยู่ที่427ขาที่3 429 427 429อันนี้ของจริงนี่ของดีนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า แค่การวัดนี้เราก็รู้เลยว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้เสียหรือไม่เสีย อันนี้เสียการสลับขาท่านผู้ชม หรือ ความต้านทานลด ก็ทำให้การทำงานผิดเพี้ยนไปได้ ซึ่งการวัดลักษณะนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้ หลักการนี้ก็วัดไม่ยากครับท่านผู้ชม หวังว่าท่านผู้ชมคงจะพอนำไปเป็นแนวทางในการประยุกต์ ในการใช้งานในการวัดทรานซิสเตอร์ต่างๆ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ หลักการวัดก็จะเหมือนกันครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ ทั้ง2ชนิด ก็หวังว่าคงจะพอเป็นแนวทางสำหรับท่านที่ผู้ชมที่สนใจเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งการวัดทรานซิสเตอร์นี้ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ในการ ซ่อมภาคขยายได้ หรือจะไปทำเป็นภาคขยายก็ได้ ก็ว่า ขอจบการสาธิตการวัดทรานซิสเตอร์ เพียงเท่านี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้ามีอะไร ผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ